สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับถามคุณออนเพิ่มเติมว่าเราเป็นคนรักครอบครัวในที่สุดเราก็มองหาช่องทางการเพิ่มรายได้นะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเออเราปล่อยเงินให้คนอื่นเขามากู้ไปซะหน่อยดีไหมอะไรเงี้ยก็ต้องเล่าว่าก็เป็นเป็นความรักครอบครัวที่เราต้องพยายามแสวงหาวิธีการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราเริ่มต้นทำเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศหน่อยซิเราเริ่มมีการปล่อยเงินละ
ค่ะ ช่วงที่ปล่อยเงินกู้ต้องบอกว่าสนุกมากอาจารย์ เพราะว่าเราเห็นเงินนะเงินมันมาง่ายจริงๆเลยอะเพราะว่าเรามีทุนไปปุ๊บมีดอกมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนเป็นหมื่นเลยนะคะ
ครับ
ได้เยอะได้ดีมากเลยก็สนุกกับการปล่อยเงินกู้
ครับ
แล้วหลังจากที่ปล่อยเงินกู้เราก็เริ่มเหมือนกับว่ามีทุนมากขึ้น แล้วก็หาอีกทำอะไรดีอีกล่ะ ก็ขายเสื้อผ้าอาจารย์เปิดแคตตาล็อกนะคะ ใครสั่งอ่าติ๊กไว้เลยเรามาเอาเสื้อผ้าให้ เพราะว่าเราเก็บเงินสิ้นเดือน
ครับ
เราบวกกำไรอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
นั่นแหละก็คือได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นอีกนะคะ อันนั้นก็คือเหนื่อยกับการมาเอาเสื้อผ้าละ ทีหลังก็เริ่มปล่อยเงินกู้มากขึ้นแล้วคราวนี้เพราะว่าเอ้ยดูแล้วว่าดอกตรงนี้ดีกว่าแล้วไม่เหนื่อยด้วยนะคะ
อืม ครับ
ไม่เหนื่อย แต่นะคะมันมีช่วงที่ว่าพอเราปล่อยไปมากๆปุ๊บเนี่ยเริ่มแล้วมีปัญหาคนที่เอาไปเยอะๆนะเราคิดว่าเป็นเพื่อนที่ไว้ใจแล้วไม่คิดว่าจะทำเราได้ก็คือเริ่มมีการก็คือไม่จ่ายแล้วอาจารย์
ครับ อืมภาษาพวกเราเรียกกันว่าชักดาบ
ประมาณนั้นหรือเปล่าอาจารย์ประมาณนั้นเลย
<laughs> คือยืมไปแล้วเชิดอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าทั้งนั้นที่มีการทำสัญญา
มีค่ะ มีค่ะ มีการทำสัญญา
ครับ
เพราะว่าเราคิดว่าเราต้องทำไว้ เพราะเงินเยอะมากนะคะ
อืม
เป็น เป็นหลักแสนนะอาจารย์ทีนี้
สรุปคือหนี้ศูนย์
หนี้ศูนย์แต่
จากคนอ่าอ่า
แต่เราก็มีการฟ้องร้องกันนะคะแต่มันก็ไม่ได้
ครับ เพราะเรามีสัญญาไง
ค่ะ
เพราะเรามีสัญญาเราก็อุ่นใจไว้แล้วแหละแต่สัญญามันก็คือกระดาษหนึ่งฉบับ
ค่ะ ใช่
ที่มีไว้ดำเนินคดีแต่ในสภาพความเป็นจริงถ้าคู่ความของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขายังไม่มีแม้ว่าเราจะดำเนินคดีให้ชนะ
ใช่ค่ะ
เราก็ยังไม่ได้เงินกลับมา
ชนะแต่เขาไม่ได้โกงเรานี่คะอาจารย์ แต่แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีให้อ่ะ
อ่า ครับ
แล้วทำไงอ่ะ อ้าวไม่มี ก็ทยอยเก็บทีละนิดทีละนิด หนูตอนหลังมันไม่ไหวแล้วอาจารย์ เลยก็มองว่าไม่ดีกว่า เลิกดีกว่า จบตรงนั้นเลย
เบ็ดเสร็จบวกลบเป็นยังไง
<laughs> เป็นยังไงล่ะคะ ถามว่า เอ่อ ขาดทุนไหม ไอ้ส่วนที่ได้มันก็ได้เนาะอาจารย์ ไอ้ส่วนที่เสียมันก็เสีย
อ่า
เราก็ต้องทำใจไปอะค่ะอาจารย์ตรงเนี้ยทำใจ
อืม จะว่าไปตอนนั้นเครียดไหมฮะ
เครียดสิคะอาจารย์เครียด
ครับ
แต่ก็
แล้วสามีว่าไงบ้าง
สามีเขาก็ เขาก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ให้กำลังใจเรานะคะ เขาก็คิดว่าเราทำดีแล้ว แต่เขาก็บอกว่างั้นก็เลิกทำเถอะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็แค่บอกว่าหยุดทำดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับซึ่งสามีก็ยังคงรับราชการอยู่
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราหยุดทำไปตรงนั้นเนี่ยก็กลับมาสู่จุดเดิมละ
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงดีล่ะที่จะต้องสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวตอนนั้นฟุ้งซ่านไหม
ฟุ้งซ่านสิอาจารย์จะทำอะไรดี เพราะงานประจำต้องบอกว่าดีไหมดีค่ะ ดีมากด้วย เพราะว่าจริงๆมันเป็นรายได้ที่ได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
เอ่อ ช่วงที่ทำแรกๆรายได้ก็จากการประจำต้องบอกว่าขึ้นดี หมายถึงว่าเขาให้รายได้เรา เอ่อ เขาเรียกมีการ เขาเรียกว่าตัดเกรดอาจารย์
อืม
เราได้ดีนะคะ แรกๆก็เป็นหลักพัน ปีนึงนะคะ หลักพัน แล้วก็มา แปดร้อย ห้าร้อย
ครับ
ล่าสุด สองร้อยห้าสิบ
ครับ
อ้าวมันไม่พออ่ะ มันไม่ มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ครับ
เรามองว่า เอ๊ะ ค่าครองชีพมันสูง แต่ทำไมรายได้มันปรับให้เราน้อยจัง
ครับ
ก็อยู่ไม่ได้อีก
ครับ
ก็เลยจะ จะทำอะไรดีล่ะ มองหาช่องทางเหมือนกัน อะไรที่ไม่ต้องลงทุนแล้วมีรายได้
อา ครับ
ทีนี้ว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเข้า เข้ากิฟฟารีนนะตอนนี้ มีน้องคนหนึ่งทำกิฟฟารีน ซึ่งเราก็เคยรู้จักเคยได้ยิน แต่เราไม่เชื่อหรอกว่ากิฟฟารีนจะทำให้เรามีรายได้
ครับ
เราไม่เคยมองเลย เขาพูดทุกวันทุกวันเราก็ไม่เคยใส่ใจไม่สนใจเขาเหมือนกัน
ครับ
นะคะ เพราะว่าทำงานอยู่คู่กันนะคะ แล้วอุ้ยลูกกิ้งก็ สี่สิบห้า บาทตอนนั้นนะคะ สมัยนั้นมันจะมีรายได้ได้ยังไง ในเมื่อเราไม่เปิดใจไงคะอาจารย์
ครับ
แต่นะวันหนึ่งเราบอกว่าเฮ้ยน้องคนนี้มาคุยอีกแล้ว เนี่ยหนูได้ต้องเป็นหมื่นแล้วนะพี่ แล้วมีโบนัสด้วย มันจริงเหรอ เราอยากรู้ไงคะ คราวนี้เราอยากรู้แล้ว
ครับ
เพราะเหมือนเขาเรียกว่าจนตอกมั้งคะอาจารย์
ครับ
จนตอกไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว แล้วกิฟฟารีนเขาบอกตอนนั้นสมัครร้อยเดียว
ครับ
ก็คิดว่าอยากรู้เหมือนกัน โอ้ กิฟฟารีนมันคืออะไร แต่ก็ไม่ได้ให้น้องคนนี้เล่าให้ฟังนะคะ
อืม
โทรหาเพื่อนอีกคนนึง
ครับ
ให้เขามาเล่าให้เราฟัง
ครับ
แล้วสาวโรงงานจะหยุดวันอาทิตย์
ครับ
อ่า วันอาทิตย์วันนั้นไม่ไปไหนเลยนั่งรอเพื่อนคนนี้มาเล่าเรื่องราวกิฟฟารีนให้ฟัง
อืม ครับ
เชื่อไหมอาจารย์รอเพื่อนถึงสองทุ่ม อาจารย์เพื่อนมาค่ะ มาหรือเปล่าอาจารย์ทายคะ ไม่มา
ไม่มาเออ
<laughs> ไม่มา
แต่รอนานมาก
รอค่ะ
ครับ
แล้วก็รออาทิตย์ อาทิตย์แรกผ่านไปไม่มาไม่เป็นไร อาทิตย์ที่สองวันอาทิตย์อีกเราโทรถามบอกเพื่อนจะมาเล่าให้เราฟังไหมเนี่ย
ทั้งๆที่โอ้โฮแปลกมากเลยนะมีแต่คนอื่นเนี่ยเขามาพยายามขอให้ฟังหน่อยแต่นี่เราเนี่ยรอฟังแล้วขอให้มาเล่าหน่อยนี่สวนทางกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรา
ครับ
เราอยากรู้แล้วไงคะอาจารย์ เราอยากรู้ว่ามันคืออะไร ทำแล้วได้จริงไหม ได้ยังไง รายได้มาจากไหน
ครับ
ค่ะ อาทิตย์ที่สองโทรตามเพื่อนอีก เพื่อนก็ยังไม่มา มาซะมืดเลยคราวนี้ตกลงคือวันนั้นน่ะโทรหลายรอบไงคะ
เออครับ
จะมาหรือไม่มาเพื่อนก็มา
ครับ ครับ
มามืดเลย
อืมอืม
ก็ฟัง ก็เลยตัดสินใจนะคะ สมัคร ช่วงนั้นสมัครหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ค่ะ ก็สมัคร แล้วเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากมีรายได้ต้องขึ้นตำแหน่ง Gold Star
อืม
จริงหรือเปล่าเนาะ ตอนนั้นก็ไม่เชื่อนะอาจารย์ ที่ฟังไม่ใช่ว่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ
แต่ก็อยากรู้ว่ามันได้จริงไหมนะคะก็ลองดู
ครับ
สมัครปุ๊บลองทำเดือนแรกเลยนะคะ เดือนแรกก็คืออย่างที่บอกว่าทำงานสาวโรงงานเนาะ ออกกะเข้ากะไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว แต่เราก็สู้อยากพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าจริงไหม
ครับ
ออกกะก็ไปหาคนเลย เพื่อนบอกว่าต้องเป็นโก ต้องหาคน
ครับ
แนะนำเพื่อน แล้วก็ขายเครื่องกรองน้ำอาจารย์เดือนแรกก็คือขึ้น Gold Star ได้ในเดือนแรกโดยที่ไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ
อืมครับ
จนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันบ้าหรือเปล่า ก็อยากรู้ว่ามันได้จริงไหม
ครับ
ค่ะ ก็อย่างนั้นเลย
ในที่สุดแล้วเราก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง
โดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่าอาจารย์
โดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นธุรกิจเครือข่ายที่ดูเหมือนเราจะไฟแรงกว่าคนมาแนะนำด้วยซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ฮะ แล้วแต่เดือนแรกขึ้นขึ้น Gold Star เลยเนี่ยยอดธุรกิจคือเท่าไหร่ฮะจำได้ไหมฮะยอดเดือนแรก
ค่ะ เอ่อยอดธุรกิจที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ค่ะอาจารย์
สี่หมื่นเจ็ดพัน
ราย
จากคนที่ไม่เคยทำงานเครือข่ายมาก่อนน่ะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะอยากรู้ว่ามาจากไหนคุณออนเล่าให้ฟังได้ไหมอะมือใหม่มากแต่ปรากฏเดือนแรกมา
ค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน ละ
ก็จะไปหาเพื่อนๆที่เรานึกถึงใครเราจะไปเลย นึกถึงใครเราจะโทรนะ แล้วเราไปเลย ก็คือแนะนำเครื่องกรองน้ำบ้าง ทุกอย่างที่เราทำได้ แล้วเรา เพราะว่าเพื่อนบอกว่าถ้าตัวเองจะ เอ่อ ขึ้น Gold Star ต้องมียอด สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
เราก็ต้องพยายามจะทำไงให้ครบ สี่หมื่นห้าพัน ให้ได้
อืม
นะคะ เราก็แนะนำเครื่องกรองน้ำของใช้ทุกอย่างอะไรที่แนะนำได้ ใครซื้ออะไรเราแนะนำหมดแต่ก็ต้องบอกว่าให้เขาสมัครต่อจากเรานะคะ
ครับ
ไม่ได้ไปขาย
ครับ
ค่ะ ชวนเขาสมัครแล้วเขาจะได้อะไรก็เล่าให้เขาฟัง แต่ช่วงแรกต้องบอกว่าคุยไม่เป็นนะอาจารย์ นั่งฟังอย่างเดียว
อ่า
เพื่อนพูด
<laughs>
แต่เรามีหน้าที่พาไป
ครับ
แค่นั้นเองนะคะ
ครับเราก็เริ่มต้นจากกลุ่มคนที่ที่รู้จัก
ใช
นะคนใกล้ตัว
่ ใช่ค่ะ
ตอนตอนไปเนี่ยผมถามเผื่อกังวลใจบ้างไหมว่าตอนเราไปคุยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะมองว่าเราไปขายของเราอยากจะได้ตังค์เพื่อนไปขอโทษนะไปทำธุรกิจกับคนที่รู้จักเนี่ยเคยกังวลใจสิ่งเหล่านี้บ้างไหมฮะ
ค่ะ ตอนนั้นต้องบอกว่าความกังวลมันไม่มีอาจารย์ เพราะใจมันไปแล้วเป้าหมายมันชัดเจนว่าเราต้องทำ สี่หมื่นห้าพัน ใครจะพูดอะไรเราไม่สนใจ
คือ
เราไม่สนใจแล้วอาจารย์
เราเราเหมือนมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยใครจะมาแบบว่าพูดอะไรที่รู้สึกทำให้เราจิตตกนี่ไม่มีวัน
<laughs> ค่ะ ยังค่ะ
ตกไม่ได้เพราะรู้สึกเป้าหมายมันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ใจมันไปแล้วไอ้ไอ้ขยะความคิดนี้ไม่มีอิทธิพลเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วปรึกษากับสามีไหมครับตอนที่เราจะเริ่มต้นลุยกิฟฟารีน
ต้องบอกว่าสามีไม่ ไม่ ไม่ว่านะคะ แล้วก็ไม่ห้าม แต่เขาก็จะไม่ไปนะคะ
ผู้ชายอะนะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยอะค่ะ
ครับ
พูดน้อย ขี้อายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ไปกับเรา ช่วงแรกเราก็จะไปกับ เอ่อ ผู้แนะนำของเรา เขาก็จะพาเราไป
ครับ ครับ
อ่า นะคะ
แต่แต่การไม่ห้ามถือเป็นสิ่งดี
ค่ะ
นะแล้วก็มองดูเราทำแล้วเคยเคยปรึกษาเขาบ้างไหมฮะระหว่างที่เราทำธุรกิจกิฟฟารีนมีเล่าเล่าให้ให้สามีฟังบ้างไหม
เล่าค่ะอาจารย์ เล่า เล่าให้เขาฟังตลอด เขาก็จะ
เขามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นไหม
มีค่ะ ค่ะ เขาก็จะอยู่เบื้องหลัง เขาก็จะพูดว่าแนะนำเราอะค่ะ ช่วยเราเสริม
อ่า
ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งวันหยุดเขาก็จะเป็นคนขับรถให้
อืม
แล้วเขาก็จะนอนรออยู่ในรถนั่นแหละ เขาก็จะไม่ลงไปช่วยพูดหรืออะไรหรอก
ครับ
แต่เขาก็ไม่ห้ามไงคะ ก็ไปด้วย
อ่า ก็ก็เรียกว่าทำด้วยกันแต่ทำในสไตล์ของเขา
ใช่ ค่ะ
ทำในสไตล์ของสามีขี้อายทำในสไตล์ของสามีไม่ค่อยพูด
<laughs> ประมาณนั้น ค่ะ
ขับรถให้ได้ไปไหนไปแต่ไม่ไปเจอคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นถือว่ามีข้อดีนะ
ค่ะ
มีข้อดีทีนี้รายได้ช่วงแรกที่ทำกิฟฟารีนเป็นไปตามเป้าไหมฮะเพราะว่าเดือนแรกขึ้นโกเลย
ค่ะ เดือนแรกรับ ห้าพันห้าร้อย อาจารย์
ครับ
รู้สึกว่า เออ ได้ ได้จริงเนาะ ได้เยอะด้วย ห้าพันห้าร้อย ก็รู้สึกว่า อืม ก็คิดว่าได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไปนั่งฟังแผนการตลาดเพิ่มอีก ก็เราก็บอกเพื่อนว่า เฮ้ย ตัวเองพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยอะ เขาอยากพูดมั่งอะ
อ่า
อ่า เริ่มอยากพูดมั่งแล้วอะค่ะ
ครับ
คือนั่งฟังเขาพูดตลอดไงคะ
ฟังมานานแล้วไฟติด
ค่ะ
<laughs> ไฟติดบอกว่าไม่เอาขอพูดบ้างฉันฟังมาเยอะแล้ว
ใช่
และเห็นเขาพูดเรื่องคล้ายๆกันด้วย
ใช่ค่ะ
เลยเริ่มอยากจะพูดบ้างทำไงฮะไปไปฝึกเหรอไปไปไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็ไม่ ก็ไปฟังข้อมูลที่ศูนย์ เพื่อนบอกว่าต้องเข้าประชุม แล้วต้องมีการเรียนรู้
อืม ครับ
ก็ไปนั่งฟังข้อมูลเขาพูด แล้วเขาพูดเหมือนเพื่อน แล้วก็พูดเหมือนเดิมทุกครั้ง
ครับ
ไปฟังหลายครั้งค่ะอาจารย์ แล้วก็ศึกษาสินค้าด้วย
ครับ
หลังจากนั้นก็คือเราลองแล้ว เราลองเริ่มไปหาญาติพี่น้องนะคะ เริ่มลองพูดเอง ตอนแรกๆก็ตื่นเต้นนะคะอาจารย์กลัวเหมือนกัน แต่ตอนหลังๆคิดว่า มันก็ไม่ได้ยากนี่ พอพูดบ่อยๆเริ่มสนุกแล้วอาจารย์
ครับ ครับ
พอเพื่อนยิ่งเพื่อน อ่า สมัครกับเราด้วยเรามีกำลังใจแล้วก็สนุกที่จะพูดแล้ว
ครับ
ตรงนั้น
ถามหน่อยตอนแรกๆเลยเนี่ยกังวลใจบ้างไหมที่ทำธุรกิจเครือข่ายเพราะว่ามันเรียกว่าเป็นของใหม่มากสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ
กังวลใจบ้างไหม
ถามว่ากังวลไหม มันก็มีบ้าง แต่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนไงคะอาจารย์ แล้วเราก็เชื่อแล้วล่ะว่ากิฟฟารีนเนี่ยให้เราได้จริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ เรามองตรงนั้นมากกว่า พอเรามีปัญหาอะไรเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือด้วยอาจารย์ เราจะหากำลังใจให้ตัวเอง
ครับ
ค่ะ ตรงนั้น
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเวลาที่ที่เราเองเนี่ยมีเป้าหมายที่ที่ชัดเจน
ค่ะ
มันทำให้เราลืมเรื่องของอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางไปเลย
ค่ะ
เหมือนเราเหมือนมุ่งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าระหว่างทางจะลำบากถ้าเราอยากไปเราก็ไปมันเหมือนเราเราจะไปเที่ยวภูกระดึงนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เรารู้ว่าแหมกว่าจะพิชิตยอดภูกระดึงได้นี่มันสาหัสสากรรจ์แต่เป้าหมายมันชัด
ใช่ค่ะ
มันมันก็ต้องไป
ค่ะ
ทีนี้รายได้ ห้าพันห้าร้อย ในช่วงแรกก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับการทำงานจากเดิมกลุ่มคนที่เราไปหาก็เป็นคนที่เรารู้จักนะครับทีนี้เราเองเนี่ยก็ต้องมาสู่กระบวนการในการทำงานอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มวางแผนการขยายงานจัดตารางประจำวันยังไงเพราะยังทำงานประจำอยู่ด้วย
ก็ช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าเราทำงานประจำแต่ใจเราสู้ไงคะอาจารย์ แล้วก็
ครับ
ช่วงไหนที่เราว่างเราไปตลอด ไปตลอด
อืม
ทำตลอดนะคะ
โดยไม่ได้เอาเวลางานมา
ไม่ค่ะ ไม่
แหม
นะคะ ไม่เลย
พูดถึงตรงนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะถามคุณออนเพิ่มเพราะว่ามีหลายคนกังวลใจบอกว่าทำงานประจำอยู่เนี่ยแล้วจะประสบความสำเร็จในกิฟฟารีนได้ยังไงแต่คุณออนเป็นตัวอย่างหนึ่งของการบริหารเวลาทั้งจะดูแลลูกดูแลบ้านดูแลสามีแล้วก็ทำธุรกิจกิฟฟารีนด้วยเธอบริหารเวลายังไงช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีอยู่สองคำตอบนะคะ เราบอกตัวเองว่าถ้าเราไปเนี่ยมันมีโอกาสได้ แต่ถ้าไม่ไปนี่คือไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องไป
ครับ
มันก็คือได้กับไม่ได้ อ่า เราตั้งเป้าปุ๊บเราต้องทำให้ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ากำลังจะบอกว่าถ้าไปก็คือมีได้กับมีไม่ได้แต่ถ้าไม่ไปมีอยู่อันเดียวคือไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ จบเลย